สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายอ่อนมาป่าจ้า มืดมืดเด้พี่น้อง ห้าโมงกว่าแล้ว มื้อนี้บ่มีลูกค้าจักคนเลยพี่น้อง น่ะเห็นบ่ป่ามืดมืดเลยนะ แต่อยู่ในกล่องมันมันสดมันแจ้งพี่น้องแต่ว่าอันจริงๆอ่ะเพิ่นจะมืดเด้พี่น้อง บ่รู้ว่าจะมีบ่เด้อจ้าเด้อ สิคือบ่น้อนี่น้อ มันเป็นหยังบ่บ่ออกมาสามปีเด้พี่น้องเห็ด งงแฮงพี่น้องเอ้ย งงหลายงงหลาย สิมีให้เก็บบ่น้อนี่ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง เนี่ย น้ำมื้อนี้มันก็บ่ทันได้ออกเด้ มันบ่ทันได้ขึ้นฝนบ่ทันได้มาเต็มที่บ่คือจั่งใด ปกติคันมันมีน้ำทางนี่มันจะมีเด้พี่น้องนี่บ่เนี่ยน้ำทางนี่มันจะมี แต่อันนี้บ่เห็นเลยแม่ บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเลย แต่ก็เห็นเห็ดให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ เห็นเห็ดจะให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ พี่น้องพอแล้วพี่น้องเห็นบ่โอ้ยใจดีใจแล้วได้ใส่ถุงมือบ่เป็นหยังดอกมึงแน่พี่น้องพี่น้อง ได้แล้ว นี่จ้านี่จ้า โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น อันใช้อีกแล้วก็ยังย่าเห็นอยู่มองนี่อยู่จ้า นี่แม่นี่แม่ตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้นหลายโอ้ยเขาจะได้กินแกงเห็ดแล้วบัดที่นี้อีตูข่อยยังแต่งามนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง ดีใจ ข่อยดีใจอุ้ยมันกำลังสิออกอาทิตย์วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์คือสิออกหลายอยู่พี่น้อง ฝนเพิ่งตกสามสี่มื้อนี่แม่ นี่เห็นว่าอันนึงนี่พุตุพุติอยู่นี่จ้าโอ้ยนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า ข่อยดีใจ อุ้ยนี่นี่อันนึงอีกนี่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 ตั้งเป็นไข่อุ้ยเนี่ยหลุดออกมาแล้วตั้งเด็กเก็บอยู่หลุดแล้วพี่น้อง อุ้ยจะได้กินแกงเห็ดแล้วพระอีตูข่อยงามงามมึงเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย จะไปตัดขาอยู่บ้านจ้า หาอีกคนนะจ้าหาอีกคนนะจ้า นี่พี่น้องอันนึงนี่เห็นว่าอันนี้ดอกมันกำลังออกอุ้ยนี่อุ้ยมันเป็นสีจังสีไหมเนี่ยมันสูนเพิ่นแหละเพิ่นเอาได้ป่ะพี่น้องนี่ คันสามมือเพิ่นก็สิใหญ่ได้พี่น้อง ไปสูนเพิ่นแหละมันสิมันจังไดนี่ฮะ เนาะเอาให้เพิ่นใหญ่ก่อนเนาะ เอาปกปกไว้ปกไว้ปกไว้ ปกไว้ปกไว้ เดี๋ยววันเสาร์มาเอาวันเสาร์มาเอาพี่น้อง วันเสาร์มาเอานะวันเสาร์มาเอานะปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนจ้า สิได้ซ้ำนั่นนี่ละมั่งพี่น้องเอ้ยสามสี่ดอกหน่อยๆนี่แกงสิอิ่มย้อนบ่นี่เอาไปหมก <laughs> เอาไปแม่นเอาไปหมกเอาไปปีเอาไปจีเอาไปจีตำแจวเนาะจ้ะเนาะ เอาไปจีตำแจว โอ้ยเนาะ มีซ้ำนี่อีหลีละพี่น้องเอ้ย บ่เห็นอีกเลยแหม วันเสาร์อาทิตย์พุ่นล่ะน่าจะมีอีกจักหน่อยอยู่ยายว่า แต่ในป่าสนบ่มีเลยจ้ะพี่น้องในป่าสน แห้งคือเก่าอยู่ ในป่าสนนั่น มึงในป่าเห็นบ่ ป่าสายายเคยมาแล้วจ้ะ อันนี้อันนี้เฮ็ดอัน อันนี้เฮ็ดบ้านเฮาเขาเฮ็ดอีหยังคือนี่คือพี่น้องนี่ ดำๆนี่ เฮ็ดอีหยังนอบ้านเฮาเขาเอิ้นจำบ่ได้ดอก เนี่ย นี่พี่น้องเห็นบ่ ดอกใหญ่ๆ เนี่ย ดอกใหญ่ๆสีดำๆ นี่ นะ เห็นบ่ กลับบ้านแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วบ่มีเห็ดเลยมีซ้ำนี่ละจ้ะพี่น้อง <laughs> จะไปจีปน จะไปปิ้งใส่อันเตาอบขนมปังนะพี่น้องจะตำแจ่ว ขอบคุณที่หลายจ้ะพี่น้องขอบคุณที่หลายนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณที่หลายอีหลีจ้ะพี่น้องขอให้พี่น้องสุขุมทุกคนอยู่ดีแม่งคือเก่าล่ะจ้า สวัสดีค่ะพอกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย ปลาพี่น้อง ทางยางเห็นบ่มันมืดแล้วเห็นบ่ มันมืดแล้วได้นี่ แต่ว่าอยู่ในกล่องมันแจ้งซื่อจ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้า เนี่ย มีแต่ยายคนเดียวด้วยนี่เห็นบ่มีแต่ปลาเห็นบ่ นี่นี่นี่ เนี่ยมีแต่ปลาเห็นบ่จ้า อืม มีแต่ปลาเห็นบ่ ปลา ย่างอยู่ผู้เดียวออกไปแล้ว มืดแล้วพี่น้องเห็นบ่ อันนี้เฮ็ดอีหยังพี่น้องนี่ อยู่ในตอไม้ เบิ่งก่อนเด้อ เห็ดอะไรเหรอ เนี่ย นี่ บ่รู้กินได้หรือบ่พี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นเห็ดผึ้งหวานแม่นี่ เนี่ยขามันใหญ่ๆนี่ นี่ ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะเป็นแบบนี้ดอกเพิ่นนี่ เนี่ย